อ่าอ่า
โอเคผ่านนะครับโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ
อ่า
โอ้ย ครับผ่านนะครับโอ้โหไม่มีปัญหาเลยนะครับ โอ้โหแน่นอนจริงๆ
กับทางด้านของน็อคเอาท์กันได้นะครับเรามาดูนะครับ
อ่ะสวัสดีครับ
น็อคเอาท์ครับ
น็อคเอาท์ครับ
ครับ
ผ่านการชั่งน้ำหนักไปที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
พอดีพิกัดไหม
ก็ พอดีครับ
อ่า
ขาดขีด
นิดหน่อย
ครับ
นะครับพอชั่งผ่านก็โดบพิซซ่าเลยทำไมต้องกินพิซซ่าครับมันเป็นเคล็ดลับอะไรของเราไหม
ก็มันเป็นแป้งที่มันกินแล้วมันอยู่ท้องเลยครับ
อ๋อมัน
ไม่ต้องไปกินข้าวใช่ครับ
นูนมาสักครู่เนี่ยพี่ถามผู้ท้าชิงของเราเขาบอกว่าเขาจะปิดเกมเราภายในแปดยก เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ไม่รู้สึกกังวลครับเพราะว่าเรา ได้ร่างกายจากการที่ซ้อมเมื่อต่อยไฟที่แล้วด้วยครับแล้วก็เป็นการต่อเนื่องพักประมาณสองอาทิตย์ก็ซ้อมต่อเลยครับ
ได้เคลื่อนไหวร่างกายหนึ่งไฟ
ใช่
ไฟที่แล้วเนี่ยที่เราเปิดศึกสายเลือดน็อกยกไหนนะครับ
ยกสามนะยกสาม
ยกสาม
ครับ
มันเห็นอะไรในตัวเราไหม
ก็
ยกสามมันเกมมันสั้นไปไหม
เป็นเป็นการสร้างความมั่นใจให้ตัวผมเองนะครับเพราะว่าจากที่ไม่ได้น็อกนาน
ครับ
ส่วนมากจะชนะคะแนนมากกว่าอ่าเป็น
นูนวางแผนไว้ยังไงไฟนี้ในการป้องกันตำแหน่งแชมป์ซูเปอร์แชมป์ของเรา
ก็ช่วงปลายต้นเกมก็จะดู ดูอาวุธเขาแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆเก็บคะแนนไปเรื่อยครับจะไม่ประมาทคู่ต่อสู้
อืมอืม เกมยาวได้เกมสั้นได้
ครับ
ยังไม่แน่ใจนะครับว่า
อ่ะนูนพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับในวันพรุ่งนี้นี่เราจะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกซูเปอร์แชมป์ของสมาคมมวยโลกในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์พูดกับแฟนมวยทั่วประเทศนิดนึงครับ
ก็ฝากแฟนมวย มวยโลกทุกคนครับที่ตามเชียร์ผมครับน้องเอาซีเอฟก็พรุ่งนี้ก็ฝากเชียร์และส่งแรงใจให้ผมด้วยครับในการชกป้องกันตำแหน่งในวันพรุ่งนี้กับนักมวยฟิลิปปินส์ครับก็ผมก็จะ พยายาม น็อกให้ได้ถ้ามีโอกาสแล้วก็ถ้าเกมยาวผมก็ต่อยตามเกมครับแล้วก็จะไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังครับฝากเชียร์ด้วยครับ
ครับอ่ะก็มีการถ่ายทอดผ่านทางช่อง ทู โฟร์ ยู ด้วยนะครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปก็ติดตามกันได้นะครับแชมป์โลกหนึ่งในสองของปัจจุบัน ในเมืองไทยครับน็อคเอาท์หรือธรรมนูญนิยมตรงขอบคุณครับ
Ah, yung yung panalo ko ah, para sa papa ko to na laban. At confident na manalo po ako.
ที่ไปยืนตรงไปยืนตรง What he what translation, please?
Uh, he said uh, one hundred percent uh, she's his win to this fight.
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะไฟต์นี้ For his father.
Yes.
เพราะว่าเพื่อต้องการทำเป็นของขวัญให้พ่อเขา
อืม
เพราะก่อนที่เขามาจะก่อนที่เขาจะมามะนิลาวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย พ่อก็เสียชีวิตวันที่ยี่สิบสี่
อืม
แล้วก็ได้บอกกับพ่อเขาว่าเนี่ยเขาจะเอาของขวัญไปฝากพ่อเขาที่เสียชีวิตไปเนี่ย
ครับขอสองถามอีกคำถามหนึ่งว่าคิดว่าอ่าไฟต์นี้จะเป็นเกมยาวหรือเกมสั้นจะครบยกหรือไม่ครบยกอะครับ
อืม เอ่อ what is what he predict this fight, short term, short short fight or long fight?
Uh, for my game plan about this uh, fight, uh, maybe uh, eight rounds. Until until in eight rounds, yes.
You plan to win in เขาบอกว่าวางแผนมาเตรียมมาจะชนะภายในแปดยก
อืม
เขาตั้งใจจะมาชนะน็อคเอาท์ภายในแปดยก
อืม
เตรียมแผนมา
โอเคขอบคุณครับ
Wait na.